เคยได้ยินไหมครับว่าวันเกิดของเราเนี่ยสามารถบอกได้เลยนะ ว่าใครเป็นมิตรแท้ หรือใครเป็นศัตรู
เรื่องนี้มาจากความเชื่อโบราณแหละครับ ที่บอกว่าวันเกิดมีผลกับความสัมพันธ์ของเรามาก
หลักๆ เลยก็คือ บางวันในสัปดาห์เนี่ยถูกกำหนดมาให้เป็นคู่ศัตรูกันโดยธรรมชาติ
ซึ่งคู่ศัตรูแต่ละคู่ก็จะนำความขัดแย้งในรูปแบบที่ต่างกันเข้ามาในความสัมพันธ์ ก็จะมีตั้งแต่แบบปะทะกันตรงๆ ไปจนถึงการแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันแบบเงียบๆเลยนะ แล้วทำไมต้องเป็นวันพวกนี้ล่ะ อ๋อ มันมีที่มาจากตำนานความแค้นข้ามภพข้ามชาติเลยครับ เขาเรียกกันว่าชาติเวรครับ เป็นความแค้นที่ตามกันมาจากชาติที่แล้วนั่นเอง อย่างในตำนานหนึ่งก็เล่าถึงพญานาค ซึ่งเป็นภาคหนึ่งของดาวเสาร์ที่ถูกนายพรานจากดาวอังคารจับไปทรมาน เนี่ยแหละครับ คือที่มาว่าทำไมวันเสาร์กับวันอังคารถึงถูกจัดให้เป็นคู่ศัตรูกัน แต่ว่าเรื่องมันไม่ได้มีแค่ด้านลบอย่างเดียวนะครับ มันมีด้านตรงข้ามด้วย ก็คือ พอมีคู่ศัตรูแล้วก็ต้องมีคู่มิตรที่คอยส่งเสริมกันและกันครับ
คู่มิตรเนี่ยจะเป็นคู่ที่ถูกกำหนดมาเพื่อช่วยเหลือส่งเสริมแล้วก็เติมเต็มซึ่งกันและกัน
ยกตัวอย่างง่ายๆ คนเกิดวันอาทิตย์ก็จะได้รับการส่งเสริมจากคนเกิดวันพฤหัสบดีนั่นเอง แล้วความเชื่อนี้มาถึงยุคปัจจุบันได้ยังไงคำตอบคือผ่านเรื่องของตัวเลขที่เราเห็นกันทุกวันครับ แต่ละวันกับดาวประจำวันจะถูกแปลงเป็นตัวเลข ซึ่งก็เชื่อว่ามีพลังเหมือนกัน
ทำให้เกิดเป็นคู่เลขที่คนจะเลี่ยงกันในเบอร์โทรศัพท์หรือทะเบียนรถเพื่อหนีเรื่องร้ายๆ
สังเกตดีๆ จะเห็นว่าคู่เลขพวกนี้ก็คือคู่ดาวศัตรูที่เราดูกันมาตอนแรกเลย
อย่างเลขสามสิบเจ็ดเนี่ยก็คือเอาความขัดแย้งของดาวอังคารกับดาวเสาร์มาใช้ตรงๆเลยครับ
สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของเราถูกกำหนดด้วยดวงดาว หรือว่าอยู่ที่การกระทำของเรากันแน่